ทำไมนักบินอเมริกาและนักบินอังกฤษ ถึงกลัวปืนแบบนี้ของนักบินเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่ 2 ปืนแบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยอาวุธรุ่นนี้เรียกว่าอาวุธแบบ MK 108 30 มิลลิเมตร Cannon นั่นเอง โดยความน่ากลัวอย่างแรกนะครับ อาวุธรุ่นนี้เนี่ยมักจะติดตั้งบนเครื่องบินของเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยจะติดตั้งนะครับในบริเวณห้องนักบินนะครับในส่วนกลางแบบนี้ ความน่ากลัวของมันก็คืออานุภาพในการทำลายล้างที่สูงมาก จะเห็นได้เลยนะครับว่าเครื่องบินรบของอังกฤษหลายลำเนี่ยมีอาการระเบิดฉีกแบบนี้เมื่อโดนกระสุนหรือปืนแบบนี้ของเยอรมันที่ติดบนเครื่องบินเนี่ยทำการยิงเข้าใส่นะครับ ซึ่งถ้าหากโดนยิงกลางลำเนี่ย จะเห็นได้เลยว่ากระสุนแบบนี้ทำให้เครื่องบินเนี่ยระเบิดหรือเป็นรูตรงกลางได้เลย แต่ถ้าหากโดนยิงแบบเฉี่ยวๆหรือแบบถากๆนะครับ ก็จะทำให้ปีกเนี่ยนะครับทำการระเบิดได้แบบนี้เหมือนกัน โดยความน่ากลัวของอาวุธรุ่นนี้เนี่ยมาจากขนาดกระสุนที่ใหญ่ขนาด 30 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ และสามารถติดตั้งกระสุนได้หลายแบบ เช่นแบบ Incendiary เพิ่มการเผาไหม้หรือแบบระเบิดแรงสูงด้วยนั่นเอง และในเครื่องบินรบหลายรุ่นเนี่ยจะติดตั้งปืนกลแบบนี้ไว้ 2 ด้านข้างของปีกเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมเครื่องบินของทหารหลายประเทศถึงกลัวปืนแบบนี้ของทหารอากาศเยอรมันนั่นเอง